จุ่ม
อ่ะเรามา
เนี่ยป๋า ป๋าลองดู test อันนี้ก่อน
ตอนนี้ช่างบอยกำลังจะติด Logo นะครับ
อันนั้นเราแช่ไว้ก่อน
ขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงนะฮะ
เอ่อเอาน้ำลูบบนหัวก่อน
เอาน้ำลูบที่หัวกีตาร์ใช่ไหม
ใช่เพื่อไอ้ส่วนที่เราติดอะเพื่อให้มันเปียก
เออ
แล้วก็เพื่อนี่ด้วยเช็ดคราบมัน
อ๋อครับมัน
อ่าใช่แต่ถ้าสมมุติมีอ่าเขาเรียกอะไรน้ำมันรอนสันใช้น้ำมันรอนสันดีมาก
อ้าวเหรอ
ใช่เพราะว่าน้ำน้ำมันรอนสันเช็ดได้เพราะว่ามันไม่ใช่แอลกอฮอล์น้ำมันรอนสันเพื่อเช็ดอ่าพวกแว็ก แล้วก็ไอ้พวกคราบน้ำคราบน้ำมันออก
อืม
ถ้าถ้าใครนั่นมีติดบ้านไว้เลยน้ำมันรอนสันดีมากใช้ได้หลายประโยชน์ พวกคราบกาวคราบอะไรออกออกหมดเลยนะ
อืม
พวกกาวสติกเกอร์อย่างเงี้ยอืม น้ำมันรอนสันดีมาก
ตื่นเต้นไหมครับ
หืม ไม่อะ
นี่
ชิวๆชิว
เพราะว่าอย่างอย่างน้ำมันรอนสันมันจะมีข้อเสียอย่างคือมันจะระเหยไว
ๆใช่ใช่
โอ้โห
แต่ แต่ข้อเสียของมันก็คือจะจะกลายเป็นข้อดีด้วย อ่าเพราะว่า
ก็คือหลายวัยมันใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โห ช่างบอยเคมีคอลเราแบบความรู้แน่นอะ
รู้เยอะรู้เยอะรู้เยอะ
ผมว่าความรู้รอบตัวเยอะมากอะ แต่เอาตัวไม่รอด <laughs> ไม่ใช่
ความรู้เท่าหัว
อืม
ทำไมพวกเธอถึงได้
อันนี้คือเราต้องตัดตัด Logo ก่อน
ใช่
เพื่อให้ตามรูป
ตามแบบตามแบบ
ตามแบบ
เขา
ฉบับ อันนี้ Leo Fender อ่าคุยกับ Leo Fender เลยให้ตัดแบบนี้
ใช่ใช่เพราะว่า Fender Original แต่ละตัวเนี่ยเวเวลาเราไปดูขอบขอบไอเนี่ยขอบ decal เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน สักตัวอืมแต่ก็จะอยู่ในเพจเพจ pattern เดียวกันหมด
อ๋อเขาพูดง่ายคืออันนี้มันต้องต้องคนที่เห็นด้วยหมายถึงว่าต้องต้องสังเกต คนติดต้องสังเกตว่ามันควรจะบานออกจากโลโก้แค่ไหนถูกไหมอ่า
ใช่ใช่ใช่ แต่ก็บางตัวก็บานออกเยอะมาก
อืม
บางตัวก็บานนิดเดียวใช่
โหละเอียดนะเนี่ยถ้าเอาให้เหมือนจริงๆคือพวกเนี้ยจะจะเห็นสำคัญเลยว่าแบบ
ใช่
มันคือแบบ ใช่ไหม อืม
ผมเคยเจอลูกค้าที่เชียงใหม่ของเขาเป็น Tele Tele อ่ารีห้าสองแล้วก็เขาเอาไปที่ร้านที่เชียงใหม่ร้านหนึ่งแล้วกัน อ่าแล้วก็ ที่ร้านเขาบอกว่า มันเป็นของปลอมเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นฟิล์มบางๆอ่าคือความเข้าใจของคนพวกนั้นนะเขาจะเข้าใจว่า
อ๋อ
decal เนี่ยเวลาติดปุ๊บจะต้องเคลือบเหมือน Fender เม็กซิโกหรือพวก Fender Standard แต่ถ้าเป็นวินเทจมันจะไม่เคลือบละ
อ๋อก็อ่าเข้าใจ ส่วนใหญ่มันจะนูนออกมา
ใช่แปะเลยแล้วแล้วก็ขอบก็จะเป็นเนี่ย อ่า จะไม่เรียบร้อย
อืม
อ่าเพราะว่าเพราะว่ามันตัดมือ
ใช่ใช่
อ่าตัวโลโก้นี่สั่งได้นะครับอ่าถ้าแบบเนี้ยอืมสั่งได้แล้วก็จะมีแบบที่เหมือน
อืม
original กว่านี้
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราให้ช่างบอย คูบอนบอยคูบอน อ่าป๋าลองหยิบตัวเนี้ย ตัวตัว test ตัวนี้คือก่อนทำก็คือมันจะเป็น decal แล้วเราพ่นสี nitro ทับไป เพื่อไอตัวสี nitro เนี่ย อ่าตัวสี nitro เนี่ยมันจะเป็นฟิล์มบางๆนึกออกฮะเป็นฟิล์มบางๆเวลาเราลอกเนี่ยไอที่เป็นบางๆนั่นคือสี nitro อ่าป๋าลองหยิบไอเนี้ยแล้ว นี่มีครีมอุ้ยที่บ้านผมยังไม่มีเลยผมใช้มือเลย
แล้ว
เออแม่
แล้ว
วางไปเลย ไม่ไม่ไม่ว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งฝั่งกระดาษอยู่ล่าง อันนี้กระดาษนี่นี่นี่ไม่ไม่ฟิล์มอยู่ไหน
ฝั่งกระดาษ ฟิล์มอยู่บน
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยพอเรานั่นใช่ไหมเราลองลอกดู เดี๋ยวให้ดู มันจะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นฟิล์มอย่างนี้เห็นไหม อ่าเนี่ยฟิล์มบางๆเนี่ยเนี่ยฟิล์มบางๆไม่รู้เห็นหรือเปล่า
อ่ามันจะเป็นฟิล์ม
โอเคงั้นเดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนให้ป๋าลองตัวนี้ก่อน วางบนโต๊ะเดี๋ยวตั้งตั้งไว้ให้มัน มันร่อนแต่ช่วงที่ติดอ่ะ ห้ามไปดึงมัน
คือแช่น้ำไว้ให้มันร่อน
ใช่ห้ามห้ามไปดึงในลักษณะว่า ไปฉีกฉีกอ่าจับสองข้างแล้วดึงออกอ่ะเพราะว่าฟิล์มมันจะบางมาก
อืม
สามารถเจ๊งได้เลย อืมเดี๋ยวเราทำตัวนี้ดู
ถ้าจริงก็ไปหักค่าตัวป๋า
ส่วนตัวเนี้ยแช่ไปเลย
อืม
ไม่ไม่มันม้วนเป็นกระดาษ อ่าแช่ไว้ก่อน อ่า ทิชชู่ ทิชชู่เวลาซับอ่ะอย่าชับซับแบบถูอย่าซับแบบถูข้างให้ซับตรงกลาง
อย่าถู ให้แปะเอา
อืม
ใช่
โอ้โหโอ้โหไวมากเลยครับ
อืม
มันก็เหมือนกับการติด decal โมเดลอะ
อ๋อทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ คือระวังตำแหน่งหัว
เห็นไหมว่าการเล่นกันดั้มมันมีประโยชน์อย่างเงี้ยได้แหละ
ฮะ
เพราะว่าไอ้พวก decal พวกเนี้ยที่จริงอ่ะคนคนเล่นกันดั้มก็มีนะป๋าเคยเห็นปะ
อืม
เฮ้ย
อ่าพวกไอ้ที่เป็นตัวหนังสืออะไรที่ติดตัวกันดั้มก็คือเป็น decal เหมือนกันเลย ลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวเราแช่ไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยไปตัดเอา แช่ไปเลย
แช่นานไหม
อ่าแป๊บเดียว แต่พยายามอย่าอย่าไปดึงมันเนี่ยเนี่ย ผมผมไม่ดู layer ถ้าเราดูอ่ะไอตัวเนี่ย ขอแหนบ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 
อ่ะ แหนบอ่ะ
อ่าเนี่ยอย่างตัวเนี้ยหลุดหลุดแล้วเห็นไหมเนี่ย จากกระดาษเนี่ยเนี่ยมันหลุดออกจากกระดาษแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยหลุด
อืมอืมเห็นละเห็นเห็นเห็น
อ่าหลุดออกมาแล้วอ่ะป๋าลองตัวนี้ก่อน
ใช่ให้มันหลุดว่างั้น
โอ้
ใช่เอามือ เนี่ย เอาฝั่งนี้อยู่บนนะอ่า วิธีทำก็ อ่าพยายามแยกออกจากไอเนี่ยจากกระดาษ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่นก่อน คืออย่างเงี้ย อ่าโอเคหลุดแยกออกมาแล้วอ่ะแล้วก็ป๋าจับฝั่งนี้ เอาเอาแหนบเนี่ยกด กดฝั่งฝั่งนั้นไว้แล้วก็ดึง ดึงกระดาษออก อ่าโอเคแล้วก็วางวางให้เหมือนตำแหน่งของ จากต้นแบบ อ่าตรงยัง เฉียงไปหน่อยนึง ไม่ไม่อ่า อ่าโอเค แล้ว ผมว่าได้แล้วแหละ อ่าขึ้นมาสูงนิดนึงนิดเดียว อ่าพอพอแล้วก็เอาทิชชู่ ทับบนทับบนนะอย่าอย่าไปขยี้ทับกดกดลงไปเลย ตัวนี้ลูกค้าสั่งไปติดติดเองได้นะ
อืม
อ่า อ่าแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งกระดาษทิชชู่หน่อยนึง
อืม อือหือป่าไวมากอ่ะเหมือนเคยทำเลยอ่ะ
อ่า อ่าได้ไหมแล้วก็ทับ อ่าแล้วแล้วก็ทิ้งไว้ อ่าทีนี้ตัวนี้ ทำเหมือนกันป๋าอ่ะยกไปยกไปทั้งกระดาษเลย อ่า นี่ ฟอนต์ตัวโลโก้อ่ะคุณไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า original ก็ติดแต่ละอันไม่เท่ากัน อ่าแล้วก็พยายามดึงแยก ใช้ใช้นี่ช่วยน้ำน้ำแตะในช่วยได้ถ้าสมมุติมัน พังงาบใช่อ่ะเราน้ำแตะอ่าแล้วก็กดกดฝั่งที่เป็นตัวตัวหนังสือแล้วแล้วป๋าดึงดึงดึงกระดาษออก เราค่อยจัดก็ได้ดึงดึง ดึงกระดาษออกก่อนอ่า
อื ม
ตัวเนี้ยสำคัญที่สุดตอนที่ผมเคลือบอ่ะมันจะหนาหรือบางมันขึ้นอยู่กับตอนเคลือบอย่างเดียวเลย ดีหรือไม่ดี นี่ผมยังไม่มีแหนบเลยที่บ้าน นี่แล้วก็จัดวาง
โอ้โห
แล้วจัดวางจัดวาง
อย่าง ไรกับโปรอ่ะ
อ่าสั่งได้สั่งได้สั่งไปติดเองได้เลย อืม ได้ไหม ดึงถอยหลังมาหน่อยผมมาชิดไป อ่า ตัวหนังสือเนี่ยพยายามให้ ให้มันโค้งตามมาเราก็ดึงฝั่งนี้ขึ้นมาหน่อย กดฝั่งนั้นไปแล้วก็ดึงดึงท้ายขึ้นมาหน่อยนึง อ่าเนี่ยได้ อันนี้ได้ แล้วก็ใช้ กระดาษ ซับซับหัวก่อนก็ได้ เพื่อให้ กดไปนะ อ่าถ้ามันเลื่อนเลื่อนนิดนึง ไม่เป็นไร เนี่ยเนี่ยเห็นเห็นไหมช่วงช่วงที่กดมัน มันจะเลื่อน อ่าซับซับไปก่อนสักสักสักรอบหนึ่ง อ่า ทั้งหมดเลยป่ะทั้งหมดเลย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกระดาษมันเปียกละอืม แต่ที่จริงอ่ะตัวกระดาษอ่ะมันจะนิ่มกว่านี้นะแต่นี่ป๋าเอากระดาษเช็ดตูดมา
ชิดตุดหมาไง
เช็ดตูดหมามา ไม่เป็นไรผิดเพี้ยนได้เพราะว่าโลโก้ original และป๋าสังเกตด้วยตรงเนี่ยเนี่ยช่วงช่วงตรงนี้ยังมีน้ำอยู่เห็นไหม อ่า อ่าพอก่อนแล้วก็ปรับปรับตำแหน่งใหม่อีกทีนึง อ่า ใช้ทิชชู่ดันดันแต่งแต่งตำแหน่งหน่อยนึง มัน ได้อยู่ได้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 
อืม แอนโทนี่บอกโอเคแล้ว
นี่แต่แต่ช่วงเนี้ยมันจะเป็นน้ำอยู่ บีบกดกดไปเลยกด กดได้ แต่แต่อย่าแรงแม่งอย่าแรงมากไม่ใช่อย่าอย่าแรงแม่ เสียงใครไอเป๊ะ อืม ติดตามช่างบอยได้นะครับอืม เดินวงจงลนวงจรทำกีตาร์ติดต่อช่างบอยได้เลย
เขาทำหลายอย่างแล้วเดี๋ยวนี้
เฮ้ยตัวนี้มันเป็นคอ custom นี่
ใช่
ใช่ไหมอ่า
ขอที่ร้านครับ
โอ้ยนึกว่า Fender เหมือนมากเลยอ่ะ
อืม
เหมือนมากเหมือนมาก ราคาเท่าไหร่คอตอนนี้
เอ่ออันนี้มันลงไอ้นี่ไปแล้วก็เป็นห้าพันเก้า
ห้าพันเก้า
ลงในโตแล้วเหลาหัวให้เป็นเหมือน
อ่าอ่า
ให้เหมือน Fender เลย
โยกโยกฝั่งหัวลงมาหน่อยนึง อ่าอ่านิดเดียว อีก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 เพราะว่าช่วงตรงเนี้ยห่างไปเยอะเห็นไหม ชิดชิดเข้าไปอีกเบาๆอ่า โอเคพอได้ปุ๊บทิ้งเลย อ่าไม่ต้องทำอะไรมาแล้วเราน้ำแห้งอย่างเดียว
ว้าว
ก็จะเป็นโลโก้ประมาณนี้ decal ถ้า ถ้าดูดูดูมุมตรงมันจะไม่เห็นเลย แต่ แต่พอแสงเนี้ย
อืม
มันจะเห็นขอบ decal
อืม
ไม่ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะแต่แต่ถ้าดูตรงๆคือเนียนๆเลยอะ
อืมอืม
เนียนเหมือนเคลือบแต่ original reissue
อืม
custom shop ไม่เคลือบนะครับ
อืม
ถ้าเคลือบก็จะมีจะเป็น reissue ของญี่ปุ่นเคลือบ เม็กซิโกเคลือบแต่ถ้าของ ยู เอส เอ หรือ original อ่ะมันจะไม่เคลือบ
อืม
อ่า
โอ้โหยังกับต้นแบบ
เป๊ะเลยใช่ บอยคูบอร์ด